สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่มาพบกับซองของ LySaoLao ล้องชานอีกแล้วเนาะซึ่งคลิปนี้เราได้รับของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะทุกคน นี่กล่องปริศนาจากทางฝั่งไทยเนาะซึ่งเฮากะบ่ฮู้เนาะว่าแม่นหยังเพิ่นเพิ่นทันได้ติดต่อน้องลี่มากะห้าหกมือก่อนแล้วเนาะเพิ่นกะว่าสิฝากของมาให้เนาะแล้วเพิ่นก็ได้ฝากมาให้น้องลี่เนาะ เป็นเวลาห้าหกมือเนาะจึงมาฮอดลองสารเนาะทุกคนเพราะว่า เวลาการเดินทางก็ค่อนข้างว่าโดนเติบเนาะแล้วก็มีหลายๆคนเนาะที่ได้ถามน้องลี่มาว่าถ้าอยากฝากของมาให้น้องลี่เฮ็ดแนวใดเนาะน้องลี่จะอ่าน้องลี่ก็ได้ตอบไปแล้วเนาะแต่ว่ามันอาจจะบ่ชัดเจนเนาะเพราะว่าน้องลี่ก็บ่ฮู้ปานใดเนาะแล้วน้องลี่จะโพสต์เข้าไปอัน YouTube เนาะชุมชนของ YouTube เนาะซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะแล้วก็หรือว่าติดต่อทาง Facebook น้องลี่เนาะเดี๋ยวน้องลี่ขึ้นอันนี้ให้เนาะ สำหรับคนที่อยากฝากมาให้น้องลี่เนาะ มาเดี๋ยวเฮาสิมา แกะกันเลยเนาะทุกคน โอ้หนักเติบเนาะ
หนักอืม
ยูบินนี่เพิ่นเขียนว่า
เออ
น้ำหนักหกกิโลเนาะ แต่เวลาสร้างท่านห้ากิโล
<laughs> ก็บ่แน่คือกันเนาะ
เออมา อะไรเนาะหนักจังเลย
แกะไปด้วย แกะคือยังบ่สร้าง <laughs> ตัดมาพี่
แกะ บะเละ
ฮะ
เออเออมาตัดเลยเนาะวาซีถนอมถนอมอันแก๊ส
ก็แม่นอ่า ตัดไปเลย เอ้ยค่อยได้ถึงมือซะ
เฮ้ยอย่าพาเบิ่ง
<laughs>
อย่าพาเบิ่งแม่
อยากเบิ่งก็บ่ได้เบิ่ง
บรุ่นเสร็จแล้วบ่
<laughs>
มื้อนี้เอาแม่บางมาเปิดนำได้เนาะน้องลี่หากาอัน ไปเส่งมาแล้วก็เลยว่าไปฮับเอาเลยเนาะเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ไกล บ่ได้อยู่ไกลโรงเรียนปานใดเนาะ เส่งมื้อที่สองแล้วเนาะทุกคน มา อะไร เนี่ย มีดกับเขาเนาะ
แต่นี่
โอ้ยยังบ่เห็นอีก
<laughs> หลายสันขนาดโอ้ย
ป้าแม่ โอ้
มงกุฎสมพอว่ามันหนั
ป้า
ก
คน คุณน่ะ
สมพอมันหนักเนาะนี่นะ
ป้า มักอันเดอร์นี่แม่
มงกุฎ
มังคุด
อ่า
มงคุด
<laughs> มังคุด
มังคุดป้าทุกคน ฟังแต่ฟังไทย
อืม
ห้าโลเนาะแม่เนาะ
จังว่าบ่ฮู้แหละ
เพิ่นอันตอนที่ไปฮับเครื่องหันเพิ่น
เพิ่นว่า
สั่งหันห้าโลแต่เพิ่นเขียนอยู่นี่หกโลเนาะ
อืม เออก็บ่ฮู้คือกัน
ป้า
กิน
มังคุดล้วนๆเลยทุกคนสุดแล้วนี่ได้กินมักตองทางฝั่งไทยเนาะสุดนี้กินมังคุดได้แม่
อืม
มาลองซิมมึง
ลองชิมเบิ่งดู
โอ้ของโปรดเนาะอันนี้อยู่ลองสารหันแม่นมีเนาะมีละเดี๋ยวนี้แต่ว่ามันกระดันเนาะส่วนหลายมันกระดันเนาะแม่เนาะ
อืม มันเป็นไดวะขี่รถจักรบ่แม่นว่ะ
บ่รถอีแตนไปแก่อย่าง
อืม
อยู่กลางทางมัน
เออ
อ้า น้ำลายแตกมากสุดเปลือกมันนี่ก็เป็นยาอีกอ่ะนี่
อืมเนี่ยเรื่องมันเอาไว้ต้มกินก็เป็นยาพิเศษอีก อ่า ชิมมึงดู
อืม
อือหือ
ทุกคน
แซ่บขนาดเลยเอ้ย
อืม มากอันนี้หันเขามากอยู่แล้วนะแม่เนาะ
อืม
แต่ว่าซื้อหันมันค่อนข้างว่าแพงแล้วเขาบ่ได้ซื้อกิน
หาแพง
อืม
กินกับบ่เบื่ออีกแล้วอันนี้หันสองไม่ลูกกินก็เกือบหมด
นั่งกินอยู่นี่กะสิมืดแล้วนั่นนี่
อืม อือหือ
รสชาติแบบ
อืม
ส้มๆหวานๆเนาะ
เปรี้ยวๆ
อืมเปรี้ยวๆป้าห้ากิโลคุณนะซื้ออยู่ลองสารนี่โล สี่สิบปลายพันมากอันนี้นะ
แม่นล่ะ
อืม
แพงปานนั้นเนาะ
อืม จนซื้อกินบ่ได้ มากคนเอือนสี่สิบปลายพันเงินบาทเธอเด้อแม่
ร้อยปลาย
อืม
กิโลหนึ่งร้อยปลาย อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมอยู่ไทยบ่ฮู้ว่า กิโลเท่าใดเนาะ โอ้อันนี้ห้าโลลายแสนเติบหน่อยเนาะ
อันนี้ สองแสนปลายเนาะ
อืม มันค่อนข้างว่าแพงเนาะค่ะบ่ได้ซื้อกิน
อันนี้กินแล้วอิ่มเนาะอืมอิ่มได้ไหม
อืม
อืม
หลายขนาดหืม จะว่าเต็มอันนี้เลย คือเครื่องหันมันมาฮอดตั้งแต่เช้าเนาะตั้งแต่เก้าโมงแต่ว่าพนักงานบ่ได้ แซทหาน้องลี่เนาะเพราะว่าเอื้อยหันเอาเบอร์เอื้อยให้แล้วบัดนี้พนักงานก็บ่ได้แซทไปอีกเนื่องจากว่าเบอร์หันน่าจะผิดเนาะแล้วน้องอ่านเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีให้เพิ่นได้ส่งบิลมาให้น้องลี่เนาะว่าฝากแต่เวียงจันทน์มาฮอดลองสารนี้เป็นเวลามื้อนึง แล้วน้องลี่ไปเบิ่งบิลเบิ่งบิลแล้วแม่นฮอดวันที่ยี่สิบเก้าฮอดมื้อนี้เนาะแล้วน้องลี่ก็เลยว่า ไปถามพนักงานเบิ่งเนาะพนักงานน้องลี่ไปถามว่าเครื่องรหัสตัวนี้มาฮอดแล้วบ่เนาะแล้วเพิ่นก็ ซอกให้เบิ่งแล้วก็จึงได้แก๊สตัวนี้เนาะ อืมสามหน่วยแล้วได้หน่วยที่สามแล้วตอนนี้
<laughs> กินหลายอ้วนได้ดีเอ้ย
บุอ้วนตี้มากอันนี้ส้มนะ
บ่ว่าแหละ
หืม
สม
อ้วน
บ่ฮู้แหละแม่ก็ได้
อืม อ้วนก็ยอม
แซ่บเหลือเกิน
<laughs> เดี๋ยวสิอ้วนคือแม่ มีคนคอมเมนต์ว่า น้องลี่ก็เป็นลูกแม่บ้านแฮบ่นะคือบ่คือกัน <laughs> บ่ฮู้นะแม่เนาะเฮาเกิดเกิดมาหักต่างหมู่เลยเนาะทุกคน
กาย อืม เกิดมาแล้วตั้งหมู่เนาะ
อืม
กลายว่าแม่ลูกแม่บางแท้แหละ ลูกสาวล่า
แม่กระดำพ่อกระดำน้องลี่ผัดข้าววันนี้ <laughs> พ่อผมดำแม่ผมดำน้องลี่ผมแสดนะทุกคน ตอนตอนยังน้อยฮัน เพิ่นก็ยั่วเนาะแม่เนาะ
อืม แต่ว่าลูกฝรั่ง
อืม ผิวออกดอนๆหั้นนะแบบบ่เป็นข้าวนะแม่เนาะ
อืม
ดอน อ่าหลายขนาดมื้อแลงน้องบอลน้องปานมากินได้นี่ เนาะ
อืม
อีกก่อนหน่วยที่สี่
น่าทูเขาแกสีฟางมาร้อนบ่ลีกินเก่งปาน
มากอันนี้ เปลือกมันหน้าดินี่ ไหนมันซ้ำนี่แหละอืมแซ่บมากเลย
เนื้อมันกะเบิ่งได้ บักงามๆเนาะ
อืม
สีมังคุดงาม
สุดแล้วนี่ได้กินของฝากจากฝั่งไทยแม่นกินน้ำมังคุด
อืม
ชุดนี้แม่นกินมังคุดแท้ๆ
ของแท้ ของแท้เลย แซ่บเด้อ
คือเพิ่นจะบอกน้องลี่ว่า อยู่ลองสารหันบ่เห็นบ่เห็นน้องลี่ซื้อมากินจากเทื่อละกะ อีกอย่างกับบ่อันบ่เห็นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้กินเนาะบ่เคยเห็นผู้ใดเพิ่นฝากอันนี้มาเพิ่นก็บ่ได้บอกได้ว่ามากหยังเพิ่นว่าถ้ามาลุ้นเอาเนาะ อืม มื้อนี้ได้กินแล้วเด้อ รอคอยมาตั้งแต่โดนเนาะอืมรถนำมาส่ง
แม่นว่ะ
อืม
แม่ไปซื้อน้ำก่อนนะ
อืม กินอีกก่อน กินอีกหน่อยนี้แล้วพอละ
โย
พระเจ้ามาส่งน้ำ ส่งน้ำดื่ม
เอาเอา
อืม อืมทุกคน แซ่บ ต้องต้องลองนะถ้าใครยังไม่เคยกินทุกคนน่าจะเคยกินแล้วเนาะ แซ่บขนาด อืม หน่วยที่หกละ กินกับแม่บางที่ฮอตเคิงละ
เพิ่นมานะ
อืม อืม อ่ะประมาณนี้เนาะทุกคน มีแต่มากมังคุดล้วนๆเนาะป้า ห้าโล กินสุดทางกินเลยมันนั่งกินนอนกินเลยเนาะ นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเนาะน้องลี่ก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหลายๆเด้อถึงอยู่ทางฝั่งไทยสิมี แบบโควิดหลายเนาะไปมาหาสู่กันค่อนข้างว่ายากเนาะแต่เพิ่นก็ยังอดทนเนาะเพิ่นก็ยังแบบ ใจดียังส่งมาหาส่งมาให้เฮาเนาะน้องลี่ก็อู้นับถือบุญคุณเพิ่นหลายเนาะน้องลี่ต้องขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อแบบ โควิดอยู่พุ่นหั่นน่ะเพิ่นน่าจะปิดหมดเลยเนาะน่าจะแบบเกือบว่าปิดเนาะตามที่เห็นข่าวหั่นน่ะแล้วบัดนี้เพิ่นก็ยังแบบฝากมาให้หั่นน่ะน้องลี่ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อแบบโดนเติบเนาะทานี่ก็โดนเติบ แล้วก็แบบช่วงนี้พยาธิโควิดก็ค่อนข้างว่าระบาดน้องลี่ก็ต้องขอให้ทุกคนหลุดพ้นจากพยาธิโควิดหมดทุกคนเนาะที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะแล้วก็ อ่า น้องลี่ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่ฝากมาให้เป็นพิเศษเนาะแล้วก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห่งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อไม่ให้พรเพิ่นแม่แม่
กินของเพิ่นแล้วบ่ได้ลืมไว้ให้พรเนาะไปซื้อน้ำเด้
เออเออ เออ
อ่ะ เบิ่งเบิ่งกินอีกก่อนเนาะ
เออนะ
<laughs> เอาไปเอามาที่เบิดขานี่ละเด้นี่
ว้า ลายเฮลายว่านี่แม่เนาะ
<laughs> อ่ะนี่นะ ขอบใจเด้อที่ว่าผู้ใดฝากมาอันนี้มาให้กินนะมังคุดนี่เนาะ ที่ว่าได้กินแล้วก็คือว่าชื่นอกชื่นใจ กินก็ปรากฏว่าแซ่บเนาะของมันสดเนาะอันนี้เนาะ
อืมบ่สดปานเด้อ
บ่ อืม
หามือเด้
<laughs> ห้ามือกะ
แต่สดก็อยู่ตลาดเนาะ
มันสดกว่าอยู่ตลาดลองสารอยู่แล้ว
เออ อยู่ อยู่ตลาดหันบีบในนี้บ่เข้าเลยเนาะเพราะว่ามันกระดันดิมันแข็ง
อืม อืม อันนี้มันก็แซ่บกินแล้วก็คือว่าซื่นปากเนาะซื่น คือว่าเป็นปรากฏว่ากินแล้วยากอีกนะ <laughs> กินแล้วยากตลอด
อืม
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากมา อุดหนุนน้องลี่เนาะมาแต่ไกลที่ว่าแต่ฝั่งไทยก็ยังมาฮอดเนาะ
ส่งมาอุดหนุนส่งมา
อืม ส่งมาให้กิน
เออ
<laughs> อ่ะขอบอกขอบใจเด้อให้โชคให้ม่านให้รวยเนาะพยาธิโควิดที่ก็ให้หลุดพ้นออกจากที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าฝากมาให้ ขอบอกขอบใจหลายๆ
ขอขอบใจอีกเทื่อนึงเด้อขอบใจขอบคุณเนาะภาษาไทยว่าขอบคุณค่ะต้องว่าขอบคุณ
อืมขอบคุณนะคะ
เออแต่อันสำหรับภาษาลาวแม่นขอบใจแม่นคำที่สุภาพที่สุดแล้วเนาะ
อืม
เราก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเพราะว่าเพิ่นน่ะอายุสูงกว่าน้องลี่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งมังคุดมาให้กินเนาะซึ่งอยู่ลองซานนี้เราก็บ่ได้ซื้อกินจากเทื่อเนาะราคามันค่อนข้างสูงเนาะแต่เพิ่นก็ฝากมาให้ป้าหลายให้หลายว่าห้าโลเนาะ
อืม
ห้าโลสุดท้ายสิกินเลยเนาะบัดนี้กะแบบขอบคุณหลายๆเด้อที่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ฮู้หน้าฮู้ตาเฮาเนาะแม่เนาะเพิ่นก็ยังส่งมาให้กินเนาะ
อืม ก็แม่นหั้นแหล้ว
น้องลี่กะ จะขอตอบแทนด้วยการเฮ็ดคลิปลงเนาะเพราะว่าเฮากะไปมาหาสู่กันบ่ได้เนาะถ้ามีโอกาสได้ไปฟังไทยเนาะก็จะได้เห็น เอฟ ซี หลายๆคนเนาะแล้วก็ปัจจุบันนี้โควิดมันค่อนข้างว่าระบาดหนักเนาะแล้วเฮาก็ได้เฮ็ดคลิปอยู่ลองซานี้ลงเฮ็ดคลิปดีๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะน้องลี่ก็จะขอตอบแทนด้วยวิธีนี้เนาะแล้วก็ตั้งใจเรียนเนาะโอเคเดี๋ยวน้องลี่กาจะขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ช่อง LySaoLao ลองซานนี้เด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องรจนาลองซานนี้เด้อเพราะว่าอ่าก่อนสิได้เครื่องนี้กะแม่นได้ผ่านเอื้อยเนาะเอื้อยกะแนะนำว่าส่งมาทางใดเนาะหลายอันหลายแนวเนาะแล้วก็เครื่องมันนานมาฮอดปกติเป็นอันนั้นเนาะเครื่องมันนานมาฮอดเป็นพิเศษว่ะเครื่องมันนานมาฮอด
อืม
อืมเครื่องมันนานมาฮอดก่อนปกติเอื้อยก็ได้แซทถามหมู่เนาะแซทถามหมู่ที่เฮ็ดเวียกอยู่ขนส่งลาวไทยเนาะแล้วเราก็บอกว่าเออมื้อนี้มาฮอดเด้อแล้วก็จนจึงจึงได้เครื่องนี้เนาะทุกคนน้องลิก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อขอบใจเอื้อยรจนาได้เนาะบ่ได้มาบ่ได้กินแล้วเนาะ
อืม <laughs> บ่ได้กินแล้วกินเพื่อเอา
โอเค บ๊ายบายกินเดี๋ยวที่กินเพื่อเด้อรถ
แม่กินเพื่อก็ได้ดอกรถเอ้ย
<laughs>